วันนี้จะมาแจกซีดมายคราฟกัน พิมพ์ตามผมเลยครับ นี่ครับ เวลาคุณเกิดมาใช่ไหมครับ คุณต้องบินนะครับ ดูนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วคุณบินไปข้างหน้าครับ คุณจะเห็นในนั่นครับ ดินลอยได้ครับ เวลาคุณขึ้นดินแล้วใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งครับ นู่นให้คุณตรงไปทางนู้นเลยครับ แล้วคุณก็จะเจอหมู่บ้านครับ นี่ แล้วก็จะเจอดอกไม้เต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ เจอเกือบทุกสายพันธุ์เลย นี่มันก็เต็ม นี่ครับ หมู่บ้าน ก็ลองไปดูกันอีก เพื่อจะเจออีกครับ ก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ หมู่บ้าน ข้างล่างอาจจะมีของอะไรก็ได้ อาจจะเป็นรู้ อาจจะมีประตูไปมังกร เออ นี่ข้างล่างก็จะเป็นดันเจียนนะครับ ดันเจียน ก็ค่อนข้างก็มีแร่เหล็กเหมือนกัน ก็ค่อนข้างก็น่าจะใช้ได้ แร่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยชีวิตก็ประมาณนี้ครับ และบ้านก็อยู่ในดิน แปลก ก็ลองไปดูกัน ถ้าเกิดเจออะไรก็คอมเมนต์หน่อย ก็บ้านที่มีลาวาอยู่ไหนวะ ก็แค่นี้ ก็เหมาะการสร้างบ้านเหมือนกัน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ชีวิตฉันจากนี้ไป ฉันจะขออยู่กับคนที่ฉันรักเขา
สวัสดีครับ
และเขาก็รักฉัน แล้ว